แม่ค้า ตลาด ฉัตรแก้วปราณบุรี ทำไมตื่นเช้าขนาดนี้ อันนี้เรียกว่าแอบถ่ายจริง เพราะว่า ผู้คนข้างบนข้างล่าง ต่างฐานะ ข้างล่างไม่มีใครรู้ พวกคนมีกรรม ตื่นเช้าเนี่ย คนอื่นเขาหลับนอนกันสบาย พวกนี้ตื่นเช้า อยากได้เงิน เพื่อน เช้าจริง สองร้านนี่คนละร้านนะเนี่ยไม่ใช่ร้านเดียวกัน นี่ขาย ขายส่งขายเฉาก๊วยหวานเย็น ไป นี่คนบ้านเดียวกับลุงใหญ่และคนอัมพวา ที่ทอดที่ไม่ใช่ หัวน้ำมันดำ ของกวางสารวน วันนี้ไม่มีใครสนใจลุงใหญ่แล้ว มาถ่ายบ่อย เขารู้แล้ว ว่าใคร แล้วเขาก็รู้แล้วว่าถ่ายไปทำไม ทะเลาะกัน อาชีพคั้นมะพร้าว คั้นมะพร้าว นานาอาชีพ ไปแล้วไม่มีใครสนใจ ทุกทีมีคนมอง วันนี้ไม่มีคนมองไม่สนุก กลับดีกว่า ลุงใหญ่ไปเข้าห้องน้ำ ผมไม่ต้องอธิบายนะว่าเข้าไปทำไม เข้าห้องน้ำก็มี เหตุผลอยู่ไม่กี่ไม่กี่ประการ เดี๋ยวถ่ายดูสังขารตัวเอง เขมวไม่ลง ดูสังขารไม่เที่ยงจริง สังขารบ่ายอย่างเดียวไม่เที่ยง โอ้โหพุงใหญ่มาก นี่กำลังจะลดน้ำหนักแล้วลุงใหญ่ ลดไปได้ขีด ลดไปได้ขีดจริงๆถ่ายตัวเอง นี่ไม่ได้เขมว ไม่ไหว พุงใหญ่เหลือเกิน ลดได้ขีดเดียว ผู้คนที่มีกรรมทั้งหลายตื่นกันตอนเช้า ลุงใหญ่ ลุงใหญ่นี่วาสนาดีนะ ตื่นนานๆที ลุงใหญ่สามารถตื่นแปดโมงได้ นี้ซอยเข้าตลาด ก็ บรรดารถคนที่มีกรรมทั้งหลายที่ตื่นเช้า ให้ดูรถตู้อาชีพรถตู้ อาชีพแม่ค้า คือพวกคนรวยต่างๆก็ นอนตื่นสาย อายทำกิน หมิ่นเงินน้อย คอยแต่วาสนา เพราะวาสนาผู้ชายมีชื่ออยู่ไม่กี่คน ส่วนใหญ่เป็นชื่อผู้หญิงชื่อวาสนา เราเป็นผู้ชายเราก็รอวาสนานาน่วม ไปออกชื่อเขาอีก ใกล้ๆครับลุงใหญ่เดินใกล้ๆ เขาบอกให้ถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะก็ได้ ไปดูแม่ค้า แกงถุงละสิบบาท หน้าร้านวัฒนาโฟโต้ วัฒนาโฟโต้ ตักไว้เยอะแยะเลย ถุงละสิบบาทจริงๆด้วย แม่ค้า แม่ค้าคนนี้ดุ ตักตักไว้เหมือนลิง หนึ่งสองสาม สี่ห้าแกอีกนิดทำไมไม่มีอีกนิดนึงเขารู้ว่าเราถ่ายเขาไม่เอาอีกนิดนึง ดู แม่ค้าวนๆก่อนแม่ค้าคนนี้วนๆต้องวนๆหนึ่ง สองสามสี่ห้า เอ่อห้า จากห้า ห้าตะหลิว นับใหม่นับใหม่นับใหม่ คนๆก่อนต้องวนๆไหมคะนี่ต้องวนๆหนึ่งสอง สาม สี่ห้ากับอีกนิดนึงอ้าวไม่ไม่มีอีกนิดนึงทุกทีมีห้ากับอีกนิดนึง ตอนนี้เขารู้ว่าเราแอบถ่าย รู้รู้ว่าเราแอบถ่ายมีห้าอย่างเดียวไม่มีอีกนิดนึงหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าวนๆไม่มีวนๆห้า
ไม่ได้บอกก็เดินตรงมาแล้วล่ะจะมาหา
ห้า นิดนึงไม่มี หนึ่ง สอง สี่ ห้าเอ้ยห้าทุกทีไว้ ที่เราจำผิด ครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆ ลุงใหญ่ใจดีครับ ร้านวัฒนาโฟโต้ ไปยั่วแม่ค้าข้าวแกง ยั่วเท่าไหร่ก็ไม่โมโห เพราะถ้าโมโหเดี๋ยวลุงใหญ่ขี่รถกลับบ้านแล้วจะยุ่ง ไม่มีคนตักข้าว ลุงใหญ่อยู่แผนกตักข้าว แล้วก็แผนกขายตอนที่ เตี่ยเขาเดินเข้าตลาดลุงใหญ่ก็ขายครับ ดูรถมารับ ให้ดูรอบๆรถที่มารับแกงไปขายตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆลุงใหญ่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ในไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่าย ออนไลน์ มันจะสมบูรณ์หน่อย ประมาณ สิบนาที ให้ดูกันยาวๆสิบนาที ลุงใหญ่เคยทำคลิปสองนาที วันนี้ทำสิบนาทีแล้ว เพราะว่าเอาเปรียบคนดู ไม่รู้ลุงใหญ่ดูคนอื่นดูแค่สองนาทีนอกนั้นกดข้าม ก็เลย ไม่รู้คนสงสัยจะเป็นคนที่ สมาธิสั้นหรือเปล่า ทำอะไรซ้ำๆไม่ได้ดูอะไรซ้ำๆไม่ได้ ก็เลยเป็นเช่นนี้แหละ โอ้โห รถที่มารับ เพียบเลยรถมารับ นี่แอเรีย ร้านวัฒนาโฟโต้